สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joyjee J อีกแล้วนะคะ หลานบอกเอาตื่นเต้นหน่อย อีพ่อนั่งบ่อยสุด ทุกวันดีมันหวานนะ มันเป็นหัวสิงที่หวานมาก โอเคป่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตก เมื่อกี้คือน้ำพุนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอป้อนจากปาก มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เชื่องมาก สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joyjee J อีกแล้วนะคะ หลานบอกเอาตื่นเต้นหน่อย ทุกคน EP นี้ก็มาตามคำเรียกร้องเพราะทุกคนเนี่ยเขาอยากจะดูแบบการจัดสวนบ้านจอยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราก็เลยมาจัดให้เลยจ้า เดี๋ยวไปดูกันว่าออกมาเป็นสวนสไตล์ไหนนะคะ อันนี้ก็คือสวนของเราเป็นทางเข้าค่ะ จะแต่งสไตล์แบบยุโรปอังกฤษคือ <laughs> สไตล์ไหนก็ได้ที่เราอยากแต่งนะคะทุกคน ให้ดูทางเข้าเรานะคะ นี่เห็นปะ มันก็จะเป็นประตูเหล็กเปิดไปแบบนี้นะ ดูมีอะไรอะทุกคนค่ะ เลิศไหมเนี่ยพอเข้ามาแล้วใช่ปะ ก็มานั่งแบบนี้ นี่นะ เอาไว้ให้แบบลูกสาวเนอะน้องนานินาโนนั่งแบบ นั่งเล่นระหว่างตอนเช้าๆก่อนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยรอขึ้นรถหรือแต่จริงๆแล้วทำมาให้ลูกนั่งแต่อีพ่อนั่งบ่อยสุด ทุกวันเป็นจุดเช็คอินของอีพ่อนะคะอ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ทุกคนค่ะว่า รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ลานจอดรถของจอยนะ จริงๆแล้วเสาตรงนี้มันเป็นเสาเหล็กแต่จอยอะไปซื้อหินกาบมาให้ช่างเขาติด ให้มันเป็นแนวสไตล์ยุโรปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ล้อกับแบบนี้ด้านหน้า ส่วนปูนปั้นนะคะ ถ้าสังเกตได้จะมีปูนปั้นรูปเด็กผู้หญิงอันนี้เป็นน้องนาโน เฮ้อเป็นไง เฮ้ยไม่ใช่สิ อันนี้น้องนานิอ้าวล่าสุดจำรูปผิด อันนี้เป็นน้องนานินะคะ ว่าน้องนานิเนี่ยจริงๆเขาจะเป็นคนแบบว่าสวยๆหยิ่งๆนิดนึงนะคะ เชิดๆกัน อันนี้ก็คือเป็นลูกสาวนะ อันนี้จอยซื้อมาประมาณทั้งเซตนะ ประมาณ 3,000 กว่าบาทเกือบ 4,000 เลยนะ แล้วก็ ให้เขาเนี่ยทำสีใหม่จริงๆมันเป็นสีปูนเปลือยนะคะ เดี๋ยวนี้จ้า อันนี้เป็นรูปน้องนาโน น้องนาโนเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าหวานๆนะคะ เรียบร้อยพูดน้อยอ่อนไหวนิดนึงเหรอ นะยืนต้อนรับแขกเข้าบ้านนะคะซื้อมาเป็นเซตเดียวกันเลยนะทุกคนค่ะเนอะให้มันแบบว่าแบบเวลาแขกเดินเข้ามาใช่ป่ะก็เห็นแบบน้องนานินาโนยืนต้อนรับแขกนะอันนี้ก็คือเป็นประตูเหล็กนะคะที่จอยสั่งทำมา อันนี้จริงๆประตูอยู่เนี่ยอยู่ไอเฉพาะประตูเหล็กเนี่ยราคาประมาณ 4,500 แต่จอยอะนะคะทำพื้นปรับพื้นรวมๆแล้วอะรวมทำพื้นแล้วอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทในส่วนของประตู <coughs> ยุงเข้าคอนะคะต่อไปค่ะอันนี้ก็จะเป็น นะนี่ กระถางใส่ต้นไม้เล็กๆนะคะอันนี้จอยไปหาซื้อมานะคะอยู่ที่ประมาณ450 บาทซื้อมาเป็นคู่นะคะแต่ต้นไม้ก็จะเริ่มตายแล้วนะ แบบนี้เป็นทางเข้าเนอะอ่ะ เรียนเชิญตากล้องค่ะ ตรงนี้จริงๆแล้วที่ตอนมา ตอนซื้อบ้านมันก็จะเป็นกำแพงแบบ กำแพงเปล่าๆใช่ไหมเราก็ไปซื้อหินกาบมาติดหมดเลยเนี่ยติดตั้งแต่เนี่ย ติดหมดเลยค่ะเพื่อให้มันดูเป็นสไตล์ยุโรปให้มันเข้ากับตุ๊กตาปูนปั้นแล้วก็เสาตรงลานจอดรถเนอะแล้วเราก็อยากจะให้ดูมันยุโรปไปหนักกว่าเดิมแบบยุโรปอังกฤษอะไรเงี้ยเราก็ไป หาซื้อนะคะหัวสิงแต่เราอะไม่อยากได้หัวสิงที่มันดุ นะคะพอด้วยบุคลิกเราอะมันไม่ได้ดุใช่ป่ะเราก็ไปหาหัวสิงที่มันดูแบบ อ่อนช้อยนิดนึงอะมันไม่ได้ดุมากนะดูดีๆมันหวานนะ มันเป็นหัวสิงที่หวานมากโอเคป่ะแล้วนี่ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นที่ห้อยกระถางดอกไม้เล็กๆด้วยที่มันตายบ่อยมากล่าสุดเราก็เลยยกมาวางทางกระถางแบบนี้เลยทุกคน เพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยนคือตายปุ๊บเปลี่ยนตายปุ๊บเปลี่ยนนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นไทรใบสักปะ ใช่ไหมจริงๆอันเนี้ยมันอยู่ในบ้านนะแต่ว่าจอยเอามาไว้ข้างนอกเพราะว่ามันรู้สึกมันใหญ่มากเกินไป เนาะก็เลยมาไว้ตรงนี้นะคะนี่อันนี้ภูมิใจนำเหนอมากๆเลยอันนี้ก็คือซื้อร้านเดียวกันนะกับตุ๊กตาน้องนานินาโนนะคะแล้วก็สั่งเขาทำสีให้มันเป็นสีเดียวกันให้มันเข้าอ่ะเนี่ย หินกาบที่ปูด้วยที่อันนี้มันเป็นหลังคาเนอะมันอยู่ในร่มฉะนั้นต้นไม้ที่ต้องปลูกอ่ะมันก็ต้องเป็นต้นไม้ที่ ในร่มที่ไม่ชอบแดดก็เลยจะต้องเป็นหนี่สับปะรดสีนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเดฟลายห้อยๆมามันก็จะมีตายๆบ้างนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บออกเนอะโอเคเนี่ยพอมันมีสีแดงอะไรอย่างเงี้ยตัดๆอ่ะมันทำให้ดูแบบดูสวยทุกคนเห็นปะ เอาเลิศนะคะอ่ะในส่วนของพื้นนี่มาจ้า แดน ในส่วนของพื้นนะคะ จอยก็ใช้เป็นหินอะไรสักอย่างอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าคือมันมีหลายชนิดมากมันเป็นหินที่แบบเวลาใช้ปูแบบจัดสวนสไตล์อังกฤษอะสไตล์ยุโรปคือมันจะเข้ามากนะคะคือจริงๆแล้วอะมันจะมีในรูปแบบที่มาเป็นก้อนๆแล้วมาเรียงเองแล้วมีแบบแผ่นๆแต่อันเนี้ยจอยซื้อแบบแผ่นๆมาเลยแล้วก็ปู นะคะทุกคนแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยระหว่างช่องมันเนี่ยนะคะก็โรยแบบว่าเป็นกรวดแม่นกรวดเล็กๆนะคะ เอาจริงก็ซื้อมาก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่า หลายอย่างมากเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วแต่ชนิดนะเราจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้มันอยู่ที่เราเลือกนะคะ เนี่ยมันก็จะทำให้สวนเราดูไฮโซขึ้นแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอันเนี้ยที่จอยซื้อมาแผ่นหนึ่งก็ประมาณ580ประมาณ500กว่าบาทอะเฉพาะพื้นเนี่ย 4-5 หมื่นเลยนะแค่พื้นอย่างเดียวนะมาในส่วนของกำแพงด้วยที่จอยอ่ะไม่ได้ใช้ระแนงเนอะมันจะดูทึบอึดอัดจอยก็เลยใช้เป็นไทรเกาหลีนะคะสูงประมาณ 2.50 เมตรแต่ตอนนี้น่าจะเกินแล้วเพราะปลูกไว้นานแล้วทำเป็นรั้วหมดเลยค่ะบ้านจอยรั้วเนี่ยจะเป็นไทรเกาหลีเกือบทั้งหมด เพราะว่ามันดูสบายตาดูไม่อึดอัดจนเกินไปเนี่ยยาวเห็นปะ นะ นี่ด้านขวานี่ก็จะเป็น ห้องที่ต่อเติมออกมาจาก EP แรกถ้าใครได้ติดตามเป็นห้องกระจกที่ต่อเติมออกมาจากตัวบ้านนะคะเนอะเดินมาค่ะ อันนี้ก็ ซื้อมาแถวสนามหลวง นะคะยืนอยู่ใต้ต้นขนุน นะ โอเคนี่นะคะเป็นสวนของเราเองจ้ะ ได้ปะ <laughs> ทุกคนสวยปะด้วยที่จอยมีลูกสาวใช่ปะ
Okay.
น้องนานินาโนเนี่ยเย็นๆก็มานั่งไขว้ชิงช้า ลมเย็นๆแบบนี้นะคะนี่นะ แล้วก็อันนี้จะสั่งทำมาอันนี้ประมาณ เป็นหมื่นเหมือนกันนะไอชิงช้าเนี้ยน่าจะเป็นหมื่นเพราะว่าสั่งทำพิเศษเป็น2ตัวตัวเนี้ยซื้อมา 2,500 ไอหน้าบ้านตัวเล็กหน้าบ้านที่นั่งเมื่อกี้มันจะสั้นกว่านี้อันนั้นประมาณ 1,500 นะคะ แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้จ้า ชึบๆนะ อันนี้ซื้อมาที่โฮมโปรประมาณ 16,000 ชุดทั้งชุดเลยนะ นี่ หลายคนก็จะถามว่าแล้วเวลาฝนตกทำยังไงคะฝนตกเราก็เคยเก็บแล้วแต่เราเหนื่อยมากเพราะบางทีเนี่ยฝนตกทุกวันวิ่งเก็บทุกวันไม่ไหวที่สำคัญบางทีตกดึกๆเก็บไม่ทันเราก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลยทุกคน มันก็ดูแลตัวเองเลยค่ะฝนตกก็เปียกพอแดดออกมันก็แห้งเนี่ย เลิศนะเราก็ไว้แบบว่านั่งกินขนมกินอะไรเงี้ยของลูกนะบางทีก็นั่งวาดรูประบายสีกันนะคะเป็นจุดแบบเขาเรียกว่าอะไรเช็คอินของครอบครัวอีกจุดหนึ่งนะยามเย็น ทุกคนเดี๋ยวขอไปเปิดน้ำตกก่อนนะคะเอ้ยน้ำพุ <laughs> ขอไปเปิดน้ำพุก่อนเพื่อสร้างบรรยากาศนะคะให้มันโรแมนติกโรแมนติกสักครู่นี่มาดูนี่
Okay.
เปิดน้ำพุ เปิดไฟให้เปิดไฟว่ะยังไม่มืดเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสาไฟนะคะ ก็เป็น <laughs> อาชีพ นะนอกจากเป็นเสาไฟได้แล้วเราก็กายบริหารได้ด้วยนี่มาแล้วค่ะ น้ำพุของเรามาแล้วจ้า เป็นไง อย่ามาใกล้มากตะไคร่เขียวเชียร์นะคะทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งน้องจะไหลแรงกว่านี้มันก็สร้างบรรยากาศเนอะนั่งแบบว่า ลูกเนี่ยนั่งชิงช้ากินขนมแล้วก็ได้ยินฟังเสียง สังเกตนะบ้านจอยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู จะมีน้ำเกือบรอบบ้านเลยอ่ะอยู่จุดไหนก็จะได้ยินเสียงน้ำเพราะว่ามันสบายใจ สบายใจสบายกายแล้วก็สดชื่นนะคะทุกคนนี่แล้วก็จะมีแบบนี้ค่ะ น้องเป็ดนะคะเป็นครอบครัว พ่อแม่ลูกแล้วก็มีพี่อีก2ตัวตรงนู้นนะจ๊ะ กำแพงอันนี้จอยจ้างช่างเขามาก่อนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นกำแพงโครงการอ่ะแล้วมันก็ไม่สวยใช่ปะล่ะ นึกออกปะจอยก็เลยให้เขาอ่ะจ้างเขาอันนี้จำได้ค่าแรง 3,000 เองนะแต่ไม่รวมค่าอิฐค่าปูนค่าอะไรเงี้ย ค่าลงเข็มด้วยนะจ๊ะเพราะว่ากลัวลูกมาเล่นแล้วกำแพงหล่นทับลูกนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นโหอันนี้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วนะคะเป็นต้นเสม็ดแดงซึ่งจอยชอบมากเพราะอะไรบ้างจอยชอบลำต้นมันอะทุกคนดูดิจอยจะไม่ชอบต้นไม้ที่ลำต้นมันสีน้ำตาลเข้มหรือดำๆอะแต่ว่าในเมื่อเราจัดสวนสไตล์อังกฤษสไตล์ยุโรปอะจอยมองว่าลำต้นแม่งควรเป็นสีแดงๆอะไรประมาณเนี้ยมันจะเข้ากับบรรยากาศนะแล้วมันก็เข้ากับเสาไฟแล้วมันเกี่ยวปะไม่เกี่ยวนะทุกคนดูดิมันเข้ากันมากที่ชอบเสม็ดแดงเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าลำต้นมันเป็นสีนี้ซึ่งมองแล้วมันดูแบบมันเข้ากับสวนของเรามากหานานมากกว่าจะได้ฟอร์มสวยเพราะปกติเวลาเราซื้อต้นไม้ใหญ่อะเขาก็จะมาเป็นต้นๆก้านๆไม่มีใบแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โหคือกูอยากลงต้นไม้แล้วสวยเลยกูไม่อยากแบบไม่อยากมานั่งรออะกว่ามันจะแบบ แตกกิ่งก้านสาขากว่ามันจะล่มอะนะคะ ก็ขับรถหานานใช้เวลาหลายอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะได้อันนี้ก็คือมาเป็นแบบนี้เลยทุกคนลงปุ๊บคือล่มเลยจ้ะราคาตอนต้นเนี้ยจะซื้อมาค่อนถือว่าถูกนะถ้าเช็คกับที่หลายๆที่อันเนี้ยจะได้มาประมาณ 28,000 บาทนะคะสำหรับต้นเสม็ดแดงแล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่งจ้า อันนี้นะคะเป็น ไม้ลีลานะคะเรียกว่าพุทธกังหันนะคะด้วยที่ลีลามันสวยมากเห็นปะมันจะมีโค้งมีเว้ามีแบบเวลาลมพัดอะนะคะแล้วดอกมันออกตลอดดอกออกตลอดแล้วสวยมากทุกคนนะมันทำให้สวนเราอะพอสวนมันเล็กไงพื้นที่มันจำกัดการลงต้นไม้ใหญ่เยอะๆมันจะทำให้ดูอึดอัดจอยมองว่าถ้าลงพุทธกังหันน่ะมันทำให้ดูแบบสบายตาและดูให้ไม่อึดอัดอะดูทำให้สวนดูไม่อึดอัดดูโล่งนะคะ ด้วยที่เราเนี่ยชอบไปนั่งร้านกาแฟนะคะ เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลาย มันมีความสุข แล้วก็เลยอยากเนรมิตบ้านให้เหมือนร้านกาแฟทุกคน จอยก็เลยไปจัดหาซื้อโต๊ะอันนี้มาชุดหนึ่งนะคะ บรรยากาศเหมือนแบบนั่งกินอยู่ที่ร้านกาแฟ แล้วด้านหลังก็เป็นห้องแบบกระจกแบบเนี้ย เฮ้ย บรรยากาศมันได้มากเลยทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเอาไว้ตั้งโชว์เวลาใครมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นมุมเล็กๆอะทุกคนนะ ก็จะมีกระต่าย มีตุ๊กตาปูนปั้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวห้องนี้นะ เราจะมาดู EP ต่อไป เป็นห้องที่จอยต่อเติมมาจากบ้าน เป็นห้องทำงาน เป็นห้องไลฟ์สด เป็นห้องสร้างเงินสร้างทองให้เลยค่ะ EP หน้าเราเปิดไปดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ เรามาสวนอีกด้านหนึ่งของบ้านแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ซื้อบ้านพร้อมแบบพื้นที่รอบบ้านนะคะ เพราะว่าชอบจัดสวน แต่ว่าสวนตรงนี้อนาคตอาจจะกลายเป็นสระว่ายน้ำของลูกสาว ขอเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่สวนฝั่งนี้จะไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ อนาคตเราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะ ตรงนี้นี่ให้ดู อันนี้นะคะเป็นเหลืองชัชวาลแหละ เวลามันออกดอกสีเหลืองคือมันสวยมาก เดี๋ยวจอยจะให้มันเลื้อย เยอะๆนะ อันเนี้ยเห็นว่าเริ่มเลื้อยแล้ว จริงๆแล้วต้องไปซื้อไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ ระแนงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหล็กอะให้มันยึดเพื่อที่มันจะได้เลื้อยเต็มกำแพง แล้วเวลาถ้ามันเลื้อยเต็มกำแพงแล้วออกดอกสีเหลืองคือแบบเฮ้ยมันสวยทุกคน แล้วสังเกตนะเนี่ย จอยก็จะปลูกต้นไทรเกาหลีเห็นปะรอบเลย รอบบ้านเลยค่ะ เป็นรั้วเนอะ เพราะว่า ถ้าเทียบว่าทำแบบว่าระแนง กั้นเนี่ยจะมองว่ามันทึบเกินไป อันนี้ก็จะเป็นโซนสวนข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ปูเป็นหญ้าเทียมไปก่อน เพื่อพอบางทีอนาคตอะ อยากจะเปลี่ยนต่อเติมห้องทำสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำก็คงได้สระเล็กมาก ก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะต่อเติมห้องอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกสักห้องหนึ่งนะ อันนี้เป็นต้นน้ำเต้า นะ ใบมันก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้กิมมิค อันนี้นะคะ แบบว่าดึกๆเนี่ยมันก็จะมีไฟสวยมากเหมือนหิ่งห้อยอ่ะทุกคน ต้นนี้ล่าสุดเลื้อยขึ้นบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่ มันก็จะเลื้อยเกาะเกาะไปอย่างเงี้ย เต็มผนัง แล้วเวลาออกดอก โอ๊ย สวย ส่วนตรงนี้จะเป็นครัวหลังบ้าน ซึ่งเรายังไม่เข้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู EP อื่นนะคะ เป็นโซนที่จอยต่อเติมมาหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่เขาบอกว่าถ้าออกดอกคือหอมมาก แล้วมันก็หอมจริงๆนะเนี่ยทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ ดอกมันก็จะแบบมีกลิ่นหอมนิดนึง อันนี้ดอกมันยังไม่ค่อยบาน โอเค อนาคตเดี๋ยวมาดูกันว่า พื้นที่ด้านข้างบ้านจะ ถูกปรับเปลี่ยนเป็นอะไรนะคะ แต่เรายังไม่หมดเท่านี้ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ไฮไลท์ของบ้าน ทุกคนไฮไลท์ของบ้านที่หลายคนรอคอยนะคะแต่ นี่เลยบ่อปลาคาร์ฟค่ะทุกคนเดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูนะคะแล้วก็ นี่แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตกเมื่อกี้คือน้ำพุนะคะทุกคนค่ะคือเห็นป่ะอย่างที่จอยบอกตั้งแต่ช่วงแรกว่าบ้านจอยเดินไปตรงไหนก็ส่วนมากจะได้ยินเสียงน้ำเพราะด้วยที่จอยรู้สึกว่ามัน ฟังแล้วมันสดชื่นอะแล้วจอยอยากเนรมิตบ้านให้เหมือนแบบพูลวิลล่าโดยที่เราไม่ต้องไปต่างจังหวัดอะแต่เราสามารถพักผ่อนได้ที่บ้านเพราะว่าจอยชอบทำงานที่บ้านแล้วแฟนจอยก็ทำงานที่บ้านนะคะ นี่เดี๋ยวจอยขอให้อาหารน้องปลาก่อนนะคะเพราะว่า นางจะเริ่มแบบหิวกันแล้ว นะ เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูความแบบว่าหิวของนี่ เดี๋ยวขอป้อนจากปากมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เชื่องมาก อันนี้ก็เป็นจุดนะคะศูนย์รวมของบ้านอีกหนึ่งจุดพอช่วงเย็นๆเนี่ยประมาณ 4-5 โมงอ่ะทุกคน คือแบบลมมันจะเย็นมากนะคะเราก็นั่งแบบชิลๆให้อาหารปลาเนี่ยเด็กๆก็นั่งกินขนมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนหลังบ้านนะคะ คือจริงๆก่อนหน้านี้ ตรงเนี้ยพวกบ่อบริเวณบ่อปลาคาร์ฟอ่ะมันจะเป็นพื้นที่โล่งที่เป็นแบบปูหญ้าอะไรเงี้ยที่มากับโครงการแล้วจอยก็มาต่อเติมเองทำบ่อแล้วก็เนี่ยลงแบบเสาหมดเลยนะตรงนี้คือลงเสาเข็มประมาณ30กว่าต้นนะทุกคน นะแล้วก็ตีระแนงเป็นพื้น เพื่อให้มันดูสะอาดดูแบบ คือจอยกลัวงูไงอย่างที่บอกก็เลย อยากจะทำสวนให้มันดูแบบว่าสะอาดนิดนึงดูโล่งๆดูไม่รกอ่ะเพราะว่ากลัวงูเข้าบ้านนะคะทุกคนอันนี้เป็นต้นไม้ปลอมนะทุกคนเพราะว่าด้วยตรงเนี้ยมันเป็นท่อมันไม่สามารถขุดปลูกต้นไม้ได้นะคะมันก็เลยต้องเป็นช่องว่างอย่างเงี้ยเราเลยต้องซื้อแบบต้นไม้ปลอมอะไรเงี้ยมาบังสายตานี่แล้วก็มีนกกระยางนะคะ1 2 3 4 5 ตัวปาร์ตี้ยามค่ำคืนค่ะ ที่สวนเล็กๆของเราหลังบ้านนะคะไม่ใช่หลังบ้านสิสวนหน้าบ้านนะคะวันนี้เป็นปาร์ตี้หมูเกาหลี ทุกคนเดี๋ยวจะขอไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทันหลานค่ะนะ <laughs> อร่อยมาก แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปดูกันว่า EP หน้าจะพาไปที่ไหนทำอะไรกินอะไรนะคะ ขออนุญาตไปกินก่อน อร่อยอะ